ทรงบอกวิธีแก้ไขความผิดเพี้ยนในคำสอนถ้ามีภิกษุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่าผู้มีอายุ ้าพระเจ้าได้สดาพรบมาเฉพาะพระพักพระผู้มีพระภาคว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินยัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดาถ้ามีภิกษุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่าในอาวาชื่อโน้นมีสงอยู่พร้อมด้วยพระเถระ พร้อมด้วยป่าโมกข้าพระเจ้าได้สดับเฉพาะหน้าสงนั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดาถ้ามีภิกษุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่าในอาวาชื่อโน้นมีภิกษุผู้เป็นเทระ อยู่จํานวนมากเป็นพระหูสูตรเรียนคำพีทรงธรรมทรงวินยัยทรงมาติกาข้าพระเจ้าได้สดับเฉพาะหน้าพระเถระเหล่านั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินยัยนี้เป็นคําสอนของพระาศาสดาถ้ามี ภิกษุในธรรมวินัยนี้กล่าวอย่างนี้ว่าในอาวาชื่อนน้นมีภิกษุผู้เป็นเทระอยู่รูปหนึ่งเป็นพระหูสูตรเรียนคำพีทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกาข้าพระเจ้าได้สดับเฉพาะหน้าพระเทระรูปนั้นว่านี้เป็นธรรม นี้เป็นวินยัยนี้เป็นคำสอนของพระศาสดาเธอทั้งหลายยังไม่พึงชื่นชมยังไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของผู้นั้นพึงเรียนบทและพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงสอบดูในพระสูตรเทียบดูในวินยัยถ้าบทและพยัญชนะเหล่านั้น สอบลงในสูตรก็ไม่ได้เทียบเข้าในวินัยก็ไม่ได้พึงลงสันนิษฐานว่านี้มิใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอนและภิกษุนั้นรับมาผิดเธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนั้นเสียถ้าบทพยัญชนะเหล่านั้นสอบลงในสูตรก็ได้ เทียบเข้าในวินัยก็ได้พึงลงสันนิฐานว่านี้เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแน่นอนและภิกษุนั้นรับมาด้วยดีเธอทั้งหลายพึงจำมหาประเทศนี้ไว้